ปิดหน้าเบรกโดนครับโดนใหญ่ด้วยตัวนี้โดนครับทุกคน
โอ้ยใหญ่ใหญ่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องไม่ต้องค่อยๆเล่นไป
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เบรกเบรกเบรกหวานไม่หน่อย
พี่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 ไอไอเบรกเบรก ไป ป๋อม ปิดหน้าเบรกโดนครับโดนใหญ่ด้วยตัวนี้โดนครับโอ้ยมันใหญ่ๆด้วย
โดนแล้วโดนแล้วโดนเอาเด็กโดนเด็กโดน
โดนแล้วโดนแล้ว วิ่งปีดเลยครับวิ่งปีดเลย
โอ้ตะเพียนตะเพียน คนใหญ่เลย
สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับผม NEK Fishing Reality นะครับก็
ต้องมาเรียนรู้วิธีการใช้
คลิปนี้นะฮะ หมายที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนี้นะครับเป็นแม่น้ำนครนายกนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะมากับโปรนักตกปลาที่ผมออกด้วยและแห้วบ่อยมากที่สุด <laughs> พี่ต้นลำลูกกานั่นเองนะครับอ่าวันนี้เรามาสำรวจแม่น้ำนครนายก
อย่าใช้คำว่าแห้ว
ในแม่น้ำเนี่ยมันมีทั้งปลาล่าเหยื่อปลาหน้าดินแม้แต่กุ้งแม่น้ำทริปนี้ก็เดี๋ยวพี่ต้นจะเอาอุปกรณ์ตกกุ้งไปด้วย
อ่า
นะเพราะว่าตอนนี้กุ้งกำลังกินดี
เช็คเช็คหมายเช็คหมาย
เช็คหมายเช็คหมายหาหมายไปเรื่อย
ใช่
โอเคโอเคครับยังไงก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะทริปนี้มันแน่นอนสำรวจแม่น้ำนครนายกครับไป สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราล่องมาอยู่ส่วนไหนของแม่น้ำ นครนายกแล้ว
น่าจะเป็นส่วนบนนะครับผม
ส่วนบนที่มันจะวิ่งขึ้นไปวัดอะไรนะวัดท่าช้างนะ
ใช่
โซนวัดท่าช้างครับแล้วก็ล่องไปเมื่อเช้าเจอกี่คอกครับสี่
สี่คอก
เจอชะโดสี่คอก
ใช่
โอเคครับเราเจอชะโดประมาณสี่คอกนะครับขาไปเนี่ยขาไปเนี่ยเราล่องผ่านตรงเนี้ยนะเราสังเกตเห็นอะไรสังเกตมันมีปลาขึ้น
ใช่ มีปลาขึ้น
พอเราสังเกตเข้ามาอีกอ๋อมันเป็นต้นไทรนะมันมีลูกไทรที่สุกพอลูกไทรที่สุกร่วงน้ำปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นปลากัดตูมปลากัดตูมเดี๋ยวนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเทคนิค
อ่า ใช่
การแบบว่าเลียนแบบธรรมชาติเลยก็คือเราใช้ไอ้ลูกลูกผลไม้ที่ปลามันกินอยู่แล้วเนี่ย ตกปลาว่าจะมีปลาอะไรกินบ้างใต้นี้ผมเห็นขึ้นใหญ่ๆหลายตัวเนี่ยนี่ได้ยินเสียงเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้พี่ต้นเอาคันตกกุ้งเปลี่ยนเป็นเบ็ดตัวเล็กๆเดี๋ยวไปตามดูกันจะได้ปลาอะไรผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันไปเดี๋ยวไปตามดูครับ ขึ้นใหญ่ๆเพียบเลย โอเค อ่ะโอเคนะครับทุกคน
ไม่ต้องมีลูก
อุปกรณ์นะตอนนี้เราเอาเป็นคันคันตกกุ้งของพี่ต้นที่ติดเรือมาคือเราล่องแม่น้ำวันนี้ครับอย่างที่บอกไว้เราจะเช็ค ไปเรื่อยๆนะว่าในคลองในแม่น้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเราจะตกตั้งแต่กุ้งยันปลาหน้าดงหน้าดินนะครับนี่ ต้นไทรที่เราพูดไปเมื่อกี้นะทุกคน เห็นไหมมันหมด นี่ แล้วก็เนี่ยบริเวณโค้งตรงนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงปลาขึ้นตลอดถ้ามีลูกไทรร่วงปุ๊บมันจะขึ้นมาชาร์จเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลียนแบบ เลียนแบบธรรมชาติก็คือเดี๋ยวเอาลูกไทรเกี่ยวแล้วก็ลองตี ให้ลูกไทรร่วงดู อ่ะเดี๋ยวมาตามดูกันนะว่าจะได้ปลาอะไรไปกินบ้างเพราะเรามีมือทำแดดเดียวแล้ววันนี้เอามีดมาให้เขาด้วยมีดคู่ใจเขา
แจ่มเลย
เราได้กินปลาแดดเดียวแล้วนะทุกคน
จัดไป
อ่ะโอเคนะเพื่อนๆครับนี่นะเหยื่อ จะเป็นเนี่ยครับลูกไทรที่สุกนะมันจะดำๆอ่ะไม่รู้รสชาติหวานหรือเปล่าเดี๋ยวให้พี่ต้นชิมดู
ไม่กล้ากินว่ะ
น่าจะหวานนะผมว่านะ
กินได้ปะมันกินได้ไหม
ไม่รู้นะมันเหมือนลูกว่าเลยนะครับเนี่ยลูกไทรสุกนะทุกคน นกกินได้ไม่ตายแปลว่าเราเรากินได้
เฮ้ย ขาวขาวก็กินว่ะ
อีกแล้วขาวๆนี่ไง
เออ
โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนพี่ต้น ลูกว่าเอ้ยไม่ใช่ลูกไทรโอเคครับ ไป โอเคทุกคนผมจะเกี่ยวไม่รู้เกี่ยวแบบไหนนะเรามั่วๆแต่ลูกมันนิ่มนะลูกมันนิ่มกินได้ทั้งตัวแต่ผมจะเกี่ยวไม่ให้มันเห็นเบ็ดก่อนอย่างแรกเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะกลืน
ใช่ใช่ ใช่ส่งกินแล้วส่งเลย
นี่นะทุกคนผมเกี่ยวแบบนี้กินแล้วก็ส่ง โอเคครับมาเดี๋ยวเพื่อนๆนะ เฮ้ยโอ้โหยังไม่หย่อนเลยจะกินแล้ว นี่นะทุกคนผมจะหย่อนไป ฟับ นี่เอาแล้ว เฮ้ยวัดต้องวัดให้ทันด้วย อ๋อ
ไอออน
มัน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 ไม่ มันต้องวัดให้ทันทุกคนปิดเบรกดีกว่าวะ โอ้โหเฮียฉลามปะวะ มึงก็เกินไป
ตัวละยี่สิบป่าวะเนี่ย
โอ้ไม่เอาดิโหพี่ประสบการณ์หูเนี่ยพี่ผมอยากได้ตัวใหญ่นะโอเคทุกคนไปตัวที่สอง
ต้องเข้า สลิง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นิ้วติด กดดันตื่นเต้น
อ่ะเราเกี่ยวเหยื่อไปอย่างนี้นะครับผมไปตามชมดู
นี่นะทุกคน ทุกคนเหยื่อผมลอยน้ำอยู่เห็นไหม เหยื่อผมลอยน้ำอยู่แต่ถ้าไม่กินเดี๋ยวโยนใหม่ ผมว่ามันระแวงสายว่ะ
ใช่ โยนใหม่โยนใหม่
มันระแวงสายทุกคน
ของเราโยนไม่ไกลว่ะ
นั่น
ไม่โยนยังไม่กินเลยกินแล้ว
ขาดเหรอ
มันกลับแต่ลูกมันไม่โดนเบ็ด
โดนไปสองตัวแล้วทุกคนมันมันกินแต่ลูกไอ้นี้ว่ะมันเก่งมากเลยทุกคน เฮ้ยมันมันกินไม่โดนเบ็ดได้ยังไงอ่ะ โอ้โห คิดว่าจะง่าย
เดี๋ยวดูนี่ทำให้ดูโอ้
ไม่ง่ายว่ะทุกคน เอาของพี่ต้นนะ เฮ้ย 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 มาแล้วหนึ่งตัว
โดนแล้วครับท่านผู้ชม
หูใหญ่
มาแล้วปลากระแหดูไซส์
โอ้พี่แบบเล่นแบบจมน้ำเหรอ
ดูไซส์นี่ปลากระแหดูดู
พี่ต้นเล่นแบบจมน้ำเหรอ
ดูจอไปเลย โดนแล้วโดนแล้วโดนเอาเด็กโดนเด็กโดน
โดนแล้วโดนแล้ว ไม่ใช่กระแหบอกแล้วตะเพียน
เฮ้ยตะเพียนตะเพียน
ผมบอกแล้วตะเพียนครับ ผมบอกแล้วครับตะเพียนครับโอ้โหตะเพียนเป็นฝูงเลย
โอ้ยตะเพียนตัวสวย
ตะเพียนไซส์สวยครับทุกคนดูดิโอ้โห
สวยเลย โอ้ย
เฮียแค่ทุกคน โอ้โหแล้วดูไซส์ครับผมบอกเลยไข่ไข่แน่นอนตัวนี้สวยๆโอ้โห
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
เราจะดีใจแบบเบาที่สุดเราจะไม่ให้ปลามันตื่น เอาล่ะทุกคนครับเป็นช่วงเวลาทองนี่นะทุกคน ตะเพียนแท้ใช่ไหมพี่ต้น อันนี้ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนตะเพียนตะเพียนเลยแหละ
ตะเพียนเลยโอเคครับเราจะเก็บไว้ตรงนี้
จัดไป
สนุกกูละ โอเคครับทุกคนยาวๆนะดูกันยาวๆเลยผมรู้แล้วเว้ยต้องให้มันจมน้ำ
ไม่ปล่อยจมก็กิน
เออผิวน้ำก็กิน
กินทั้งลอยทั้งจมอ่ะ แต่ถ้า
เฮ้ยผมว่ามันจะปลามจะตื่นป่ะพี่เราเอาเอาขังไว้แบบนั้นนะ
มีส่วนนะ
ขึ้นไปข้างบนวะ
ไม่คือ
ไปครับตัวนี้ตัวแรกตัวแรกได้มาแล้วปุ๊บ ผมว่ามันยังดิบๆอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่าเอาขึ้นมาทีละตัวแล้วมันอาจจะแบบมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า
ไม่น่านะ ไอ้สันเนี่ยมันหย่อนปุ๊บหย่อนปุ๊บมันเหมือนลูกไฟตกมือ
แต่ตะเพียนแม่งไซส์สวยด้วยอะ เนี่ยไอ้ที่ผมบอกพี่ว่าตะเพียนเนี่ยเป็นฝูงเลย
ต้องไปถ่ายวะ
เฮ้ยกูอยากได้หัวอาหารเลยอะ
คิดถึงไอ้สันเลย
ต้องติดมาแล้วว่ะ เฮ้ยพี่มันเจ้าไซส์มันโอ้โห นี่ครับตอนนี้มันเริ่มกินช้าแล้วนะทุกคนนะ แหมไซส์นี้สักสิบตัวก็พอแล้วไม่ได้เอาเยอะเลยโหตะเพียนไซส์นี้ก็อร่อยนะเนี่ย คือตะเพียนถึงก้างมันเยอะอะแต่ถ้า ตะเพียนถึงก้างมันเยอะถ้ามีวิธีทำดีๆมันก็อร่อยนะ อุ้ย
กินเลยเหรอ
เออต้องเร็วอ่ะรู้แล้ว คือมันต้องนี่แหละมันต้องฉวยโอกาสนะทุกคนเมื่อกี้คือแบบเหยื่อตกมันฉวยปึ๊กเลยอ่ะ คือคือแม่งต้องทำให้เหมือนธรรมชาติที่สุดอ่ะ คือต้องจังหวะมันด้วย มาในลูกนี้ฉ่ำๆอ้วนๆเลยเพื่อนนี่ฮะเกี่ยวแบบนี้นะทุกคนนะ ไป เฮ้ย ป๋อม ปึ๊ดหน้าไปเองโดนครับโดนใหญ่ด้วยตัวนี้โดนครับทุกคน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องไม่ต้องช้านี่มา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เบรกเบรกเบรกหวานมา
พี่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 ไอเบรกเบ็ดพี่เบ็ดพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยคันนี้เล่นไปเรื่อยๆ กินละ
มีสายช็อคนะทุกคนครับคือหย่อนลงไปปุ๊บโอ้โหตะเพียนใหญ่
กินใหญ่
สวิงอยู่ใต้ตูดพี่เอาสวิงขึ้นมาก็ได้ ยกได้ไหมกะว่า
กินนะกินหรือเปล่ากินไม่กินได้เลย
โอ้ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่
พูดเราหมดเลย
ผมว่าโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตะเพียนใหญ่ตรงนี้ครึ่งโลได้โอเคเรามีสวิงสบายๆครับ มาพี่ต้นช้อนให้น้องหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสู้ด้วยครับ สู้ด้วยครับ นี่ครับโอ้โหไซส์สวยครับ โอ้โห โอ้โหไซส์หน้าดินเลย <laughs> เจอทางของชาโอ้โหเพื่อนๆครับไซส์นี้
สวยสวย
ครึ่งโลไหม เกือบเกือบครึ่งเนื้อนะ
ได้ได้ครึ่งโลครึ่งกว่า
ดูท้องนี่
ครึ่งโลไข่แล้วเลย
ไข่แน่เลยทุกคน
เจ๋งว่ะเนี่ย
นี่ครับทุกคน
อืม
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด นะครับ
โอ้โห
อ่ะของผมก็ได้ปลาไปตัวแล้วนะผมบอกก่อนนะเพราะว่า <laughs> ผมลืมกดถ่ายได้ปลากระแหตัวนี้เลย
ไม่คือต้องสังเกตคือ มันต้องขยันทอยอ่ะ
ใช่ขยันทอยขยันทอยกินกินกินจังหวะตก
คือไม่กินห้าวิทอยใหม่ทอยใหม่เนาะ โอเคครับทุกคนดูดิ
อืมต้องกินจังหวะตก
ดูไซส์ดิทุกคน โอ้โหเนี่ย เนี่ยดูลูกมันตกพอลูกมันตกปุ๊บมันขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห ไอตัวเนี้ยที่มันตัวแรกที่มันกินไม่โดนแน่เลยวะ
อืม
โอ้โหพี่ต้น ใหญ่บึกโอเคตัวเนี้ย
แต่ละตัว
จมน้ำนี่หว่า น่าจะลอยอยู่กลางๆน้ำอ่ะดูๆแล้ว นี่ใช้เหยื่อธรรมชาติแล้วก็ตกปลาธรรมชาตินะทุกคน แจ๋วเวอร์ ติดหัวหัน วิ่งปี๊ดเลยครับวิ่งปี๊ดเลย
ทีนี้ทีนี้
ตัวใหญ่ครับ
ลงได้ตัวนี้ลงได้
โอ้ปูแช่ไว้ได้มันมาเยอะ
ไหวเบรกไหวไหมหน่อย
อายุเฮ้ยกระดงแล้วติดกระดงแล้วโอ้พี่ก็ช้อนสวิงเข้าไปหน่อยดิโอ้โหลูกพี่
จูงจูงมาดิ แกแกต้องจูงปลามาหาดิดิ
โอ้โห คือแบบจะไม่ออกแรงไปเอื้อมให้เลยนึกจูงเข้าสวิงมา
เออ เออ ไม่ว่างไม่ว่าง
ทุกคนดูไซส์นะ โอ้ย
โคตรใหญ่เลย
ตะเพียนไซส์ครึ่งโล
เออ
สามสี่ขีดต้องมีอ่ะ
สี่ตัวนี้ตัวนี้สามขีดครึ่งได้
เออดูดิ สุดยอดครับ ตกด้วยเหยื่อธรรมชาติโอ้โหทุกคน โอ้ย อุ้ย
อยู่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 ป่ะอยู่อยู่ดิ
โอ้โห อยู่อยู่อยู่ ไปแล้ววิ่งอ่ะ กินคามือเลยผมตีทิ้งไว้นะทุกคนนะกำลังปลดไอ้นี่เลย กำลังปลดไอ้เรือเลย หน้าดินนะตัวนี้หน้าดินนะครับ กำลังปลดเรือเลยอะว่าจะให้พี่ต้นย้ายฝั่งนู้นโอ้ยดูไซส์ปลาตะเพียนทุกคน
โอ้โหตะเพียนสวยอ่ะ
ดูไซส์ปลาตะเพียน โอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้าทุกคน ทุกคนดูไซส์ปลาตะเพียน โอ้โห ไซส์นี้หน้าดินนี่กี้ถ้าหน้าดินนี่คือ work เลยนะไซส์เนี่ย
work work เลยกินตะกร้อน้ำมันเหลียวกินเหลียวกินอะไรน้ำมัน
แล้วมันกินแบบ แล้วมันกินเม็ดเม็ดเม็ดไทรอ่ะทุกคนดูดิ นี่นะครับธรรมชาติโอ้โหสุดยอด
ปลาแม่น้ำนะบอกเลย
นี่ปลาแม่น้ำนะไม่ใช่ปลาคลอง
แม่น้ำนะครับ
แม่น้ำนครนายกครับ
แม่น้ำนะครับผม
อุดมสมบูรณ์มาก ใครรับชมมาถึงตอนนี้นะครับใครชอบให้ผมนะครับมาสำรวจลุยธรรมชาติแบบนี้นะคอมเมนต์เอาไว้อยากให้ผมไปสำรวจที่ไหนเดี๋ยวผมจะแบบไปเปิดหมายใหม่ๆที่มันคนไม่ค่อยไปนะเราเอาเรือลงไปสำรวจลงไปหาอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ดูกัน ผมยังตื่นเต้นเลยมาเจอแล้วมันโอ้โห สุดยอดสุดยอด ขี้หนู
ไม่น่าใช่นะ
ใช่เครือมันขี้หนู นั่นไง นั่นไง นั่นไงไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย
อืม
ไอสัตว์เอ้ย
ดูมันถึงมั้ยน่ะ
นั่นนะมาแล้วมาแล้วผม
อืมผมมา ไม่ถึงแล้วไหม
เดี๋ยวกูไปแต่เบ็ดมั้งกูไปแต่เบ็ดมั้งกูว่านะกูไปแต่เบ็ด
อ่อยไว้ก่อนอ่อยไว้ก่อน ยังไงถึงว่าอ่อยไว้อ่อยไว้ก่อนเร็ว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 เอายัง อืมกินทุกเม็ดเลยอ่ะ
เตรียมวัดเลยทุกคน โอ้ยวงน้ำใหญ่มาก มันใหญ่ด้วย ทุกคนโอ้ยใหญ่โอ้ยขาดเฮียเบรกหนักไปโอ้ยทุกคน เฮ้ยกระโอ้โห อ้าวเฮียไม่ใช่ขาดครับหลุด ทุกคน เบรกเบรกหนักไปหน่อยอย่าไปปล่อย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 เบรกเบรกเบรกก่อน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 ทุกคนมันใหญ่มาก
เบรกเบรกก็ดีแล้วแต่ปลามันยังคาบไม่โดนเต็มเหนียวไง
ทุกคนมันใหญ่มาก โอ้ผมเห็นเลยพอมันค่อยๆจมลงไปแม่งวิ่งเลยอ่ะนี่แหละทำให้ปลามันหนีอ่ะตรงนี้แหละ เอ้าปลากินไม่บอกเลย
จริงเหรอ
มันกินนิ่งเลยครับตัวนี้โอ้โหทุกคน หน้าดินครับปลามันกินหน้าดินแบบเนียนๆเลยอ่ะเราเก็บสายผมเห็นสายมันไหลช้าๆนะผมก็เก็บตึงเลย
สุดยอดไปเลย
โอ้โหทุกคน นี่ก็ขึ้นก่อนเดี๋ยวปลาตัวอื่นมันจะตื่น มาแล้วครับดูไซส์ดิทุกคน
โอ้โหสวย
โดนต้องออกนู่นวะออกที่เดิม นี่ <laughs> แม่งกินแบบว่าเนียนๆเลยหน้าดินแบบว่าไม่รู้เลยอ่ะ โอ้แต่ดูเต็มปากมากเลย โอ้ยทุกคน ดู ไซส์นะ ไซส์น่ารักด้วย ไอ้เหี้ยแม่งแกล้งตายไม่ไหวสัตว์ฟื้นหมดทุกตัวแล้ว พวกมึงนี่นะแสบจริงๆ
ฉลาดขนาดแกล้งตายได้คิดเอาแล้วกัน
ถ้าอยู่นี่ก็ต้องอีหลอบเดิม นี่แหละเราก็นั่งรอมันเอามั้งพี่ต้น ถือว่าพักไปในตัว อ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะก็หลังจากที่เราเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ก็ศึกษาพฤติกรรมมันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้หนีไปไหนปลามันก็อยู่บริเวณนี้แต่มันระแวงมากก็คือมันมันไม่ค่อยกัดผิวน้ำได้แต่ถ้าตีแช่ไว้ก็มีโฉบๆบ้างนะครับได้บ้างหลุดบ้างอย่างที่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมายแล้วทุกคนไป เลาะเที่ยวในแม่น้ำต่อนะครับเจออะไรก็จะตกอันนั้นถ้าเป็นไปได้ โอเคสำหรับคลิปการตกปลาแบบ แบบธรรมชาติตกด้วยธรรมชาติก็คือเลียนแบบพฤติกรรมของของปลามันอยู่แล้วนะครับเราล่องเรือผ่านมาเราเห็นไอ้ลูกไซเนี่ยเวิ้งเนี่ยลูกไซมันร่วงทีปลาก็กัดทีร่วงทีก็กัดทีนะครับแล้วก็ได้คุยกับพี่ต้นว่าเอ้ยลองดู แล้วมันก็กินจริงๆได้ผลแล้วได้ผลดีมาก นี่ ถามพี่ต้นว่าไซส์นี้นี่ถ้าตกหน้าดินนี่โอ้โหกรีดกราดเลยนะครับ
รอเลย
เรียกว่าไซส์ครึ่งโลนะครับกับปลาตะเพียนธรรมชาติแล้วเราตกด้วยลูกไซนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีโอกาสล่องเรือเที่ยวตามคลองเนี่ยครับถ้าเห็นพฤติกรรมปลามันกินอย่างนี้ก็เอาไปลองใช้ดูเราก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับผมก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ผลงานถือว่าได้ปลาไปกินเลยนะครับก็ บรรยากาศ real ๆแบบนี้นะครับเรียลลิตี้แบบนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้ถ้ามีโอกาสทำคลิป แบบนี้อีกเราก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆไปทำเมนูอะไรก็ติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับใครอยากเห็นบรรยากาศนะครับของช่องพี่ต้นนะครับก็เข้าไปกดติดตามและกดดูได้นะครับช่อง Let's Go Fishing นะครับส่วนของผมก็ Fishing Reality เหมือนเดิมโอเคสำหรับคลิปนี้ว้าวสุดยอด